สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการปลูกหอมแบ่งในกระถางด้วยต้นทุนศูนย์บาทค่ะ นี่จะเป็นต้นหอมแบ่งที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ซื้อมากินค่ะ เราก็นำเฉพาะใบไปกินแล้วเอาหัวของหอมแบ่งไปปลูก ต้นขนาดนี้นะคะ หัวก็สามารถปลูกได้แล้ว เราตัดต้นออกจากใบนะคะ ให้เหลือใบติดโคนต้นประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ใบหอมเราก็นำไปกินนำไปทำกับข้าวนะคะ หัวหอมเราก็นำไปปลูกค่ะ ดินที่ใช้ปลูกหอมแบ่งก็ต้องมาผสมดินก่อนนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน และกาบมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ เราไม่ได้ทำไว้เนี่ย เราก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ